มาค่ะ วันนี้เป็นคลิปที่2ของวันนี้เลยนะคะ เพราะว่าไม่ได้ลงมาหลายวันแล้วก็ชดเชยกันไปเลยค่ะสำหรับชุดนี้นะคะ เป็นเสื้อของพิงค์เช่นเคยนะคะ เป็นผ้าคอตตอนนะคะ ชุดคอ 22 นะคะ ชุดนี้ต้องบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะคะ แต่ว่ามีไม่เยอะ เราได้มาแล้วก็รีบลงให้คุณดูเลยนะคะ เพราะว่าถ้าลงแล้วเนี่ยสินค้าหมดไหมคะ ก็อาจจะต้องลบคลิปนี้ไปเลย ลูกค้าหลายคนเคยบอกว่าเห็นคลิป เก่าๆแล้วบอกว่าสวย เอ๊ะทำไมของหมด แล้วทำไมยังลงอยู่ อันนี้ก็ต้องบอกว่าต้องขออภัยสำหรับใครที่โทรมาแล้วมันไม่มีสินค้า ก็ต้องบอกว่า สินค้าเราอาจจะมีแต่ว่ามันอาจจะเหลือเบอร์ที่ไม่ตรงกับเบอร์ที่คุณใส่อะค่ะ เราก็เลยยังไม่ได้ลบคลิปนะคะ อาจจะเหลือเบอร์เล็กๆ ส่วนใหญ่ลูกค้าเราก็จะมีไซส์ที่ประมาณ 42 44 46 อันเนี้ย แต่ว่าเบอร์เล็กๆ 38 เนี่ยก็ยังมีในสต็อกเยอะ ดังนั้นคลิปอาจจะไม่ได้ถูกลบ แล้วบางทีเนี่ย YouTube เขาก็อาจจะวนวนวนลงยังไงไหมคะ ก็ไม่ค่อยทราบนะคะ แล้วก็ คุณก็ได้เห็นนะคะ แต่ไม่เป็นไร ถ้าคุณชอบสินค้าตัวไหนโทรมาถามทักมาถามแม่ค้าได้ตลอดเวลานะคะ มีไม่มีอีกเรื่องนึงนะคะอ่ะมาดูชุดนี้นะคะ ชุดคอ 22 เป็นผ้าคอตตอนของพิงค์นะคะ ความสวยงามของผ้าคอตตอนก็เหมือนเดิมนะคะ สวยดูดีเหมือนเดิม เป็นคอปาดแบบนี้ค่ะ ไม่กว้างมากนะคะ แล้วลายตัวนี้ ลายรุ่นนี้แม่ค้าชอบมาก เป็นลายดอกบัวค่ะคุณ สวยงามมาก ถึงแม้ว่าลายดอกบัวดูจะเหมือนว่ามันจะใหญ่ แต่จริงๆไม่ได้ใหญ่มากนะคะ สลับกับลายเล็กๆ ลายฉลุแบบนี้ สวยมาก ลายนี้ชอบ เสียดายว่าเราได้แต่สีนี้มาสีเดียวนะคะ เป็นสีฟ้าอมเทา แขนตรง3ส่วน สวยงามเลยค่ะคุณ มีซิปข้างแล้วก็ด้านในซับด้วย ซับในเรียบร้อยแล้วนะคะ ซับในให้คุณเรียบร้อยเป็นทรงเข้ารูปนิดหน่อย สวยลงตัวเลยนะคะ แล้วสีที่เราได้มาก็ต้องบอกว่ามีสีเดียว ถามว่าสีอื่นมีไหมมี แต่ว่ามันมีไม่ครบเบอร์ แล้วก็มีจำนวนน้อย เนื่องจากแม่ค้าอาจจะจองไม่ทัน นี่เป็นความผิดของเราเอง <laughs> เราก็เลยไม่ได้สินค้า สินค้าพิงค์คือต้องจองนะคะ คือขายดีมาก อ่ะ ทีนี้ไซส์ของเรานะคะ ไซส์เรามีตั้งแต่ 38 40 42 44 46 นะคะ มีเท่านี้แหละ แล้วก็ต้องบอกว่ารอบนี้มีไม่เยอะนะคะ ถ้ามันหมดจริงๆนะคะ ก็อาจจะได้ลบคลิปทิ้ง ถ้ามีมาใหม่เราค่อยนำเสนอให้กับคุณใหม่มาจำกัดจริงๆ ถ้าใครชอบรีบทักนะคะ ราคารุ่นนี้อยู่ที่ 990 นะคะ ถ้าเก็บปลายทาง 1,040 ส่งให้ฟรีแบบด่วนๆเหมือนเคยนะคะ ถ้าคุณชอบคุณรีบทักมานะคะ วันนี้ลงให้คุณ 2 คลิป ผ้าลินินของพิงค์ไปแล้ว 1 คลิปแรก อันนี้คลิปที่ 2 นะคะ ชอบรุ่นไหนแบบไหนก็ ดูได้เลยทักมาได้นะคะ โอเค ลาไปแล้ว ขออวยพรให้คุณมีความสุขมากๆค่ะ